สวัสดีจ้าก้อยแก้วระเบิด Channel สวัสดีตอนเช้าเช้า
สวัสดีครับ
มาอีหยังคะ
ตัดยางแล้วมาหาเอาหอยไปก้อย
มาหาเก็บหอยไปกร้อย
โอ้
ต้มกินกับตำมะฮุง หากับข้าวเนาะจ้ะ
เลิกบวน
ฮะ
เลิกบ่
เลิก
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาเก็บเอาทางคุณครับ
มันน้ำมันจังตื้นเนาะทางผลเนาะ
น้ำจังตื้นไปย่างอยู่โอ้ไปแล้ววัด
เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งในแขะ แคมขอบ
ไป
นี่ก่อน
ไปเบิ่งทางคุณครับ
ไป โอ้ยผู้นวลบักใหญ่ผู้มันจับอยู่นะใบบัวผู้พ่อ
ไหน
ผู้ เลิกเลิกผู้ บักเลิกผู้ คนละอัน
โอ้โหโอ้โห
มันลึกนะ
ข้างในก็สิเปียกแล้วล่ะเนาะ
อืม
เอาไปลวกกินครับตำบักหุ่งครับ
หอยเชอรี่
ตัดยาง ตัดยางแล้วก็เลยมาหาแล้วไปกิน
มาอันนั้นจ้ะนี่ หมู่บ้านนี้พากันมาดักปลาไหลแต่ว่ามาหยามยามมื้อเช้ามันบ่ได้ก็เลยพากันเก็บเอาหอยเลยจ้ะ เปลี่ยนเมนูไปเลย <laughs> มาดักปลาไหลบ่ได้ปลาไหล
เมื่อนั้นอ้วนไปใส่ถึงบ่
เอามือมา ปล่อยลงไปนี่ละตุ้มเลยนะนี่
เอาลงหน่อยมัน
อืม
อ้วนเนี่ยพี่น้องเบิ่งบ่
ไป
เห็นไหมฟ้าปิดฟ้าจนบ่พอเนี่ย
มันสิมีหมดแล้วนะแค่
อืมเดี๋ยวเขาค่อยไล่ๆไปคุณย่างไปคุณ มีไหม ฮะไปพูด อู้เดี๋ยวจังเลยเกี่ยวได้ ลงเลยบ่ อืม
อืม เนื้อพอดีเลยเนื้อพอดีต้มเก่งเลยตัวนี้ เนื้อน้อยก็หลายหลาย
ไม่ลอยหลายอยู่ ฮะ
ผู้น้ำเงาไหมผู้หน่วยนั้นพอบ่เอา
ไปไหน นี่บ่ ถือกระคู่ให้อ้ายดู
นี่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 ค้างๆพอพอพอ
เหี้ย ไหน
สองหน่วยนี่ นี่หน่วยนี้นะสามหน่วยพูนี่เห็นบ่นี่ นั่นละน้ำมือนั่นละเอาจุ่มลงไป
โอ้ย
หน่วยบักใหญ่
เลี้ยวบ่เห็น นี่น้องผม
โอ้ย
มีอีกไหมนึง
โคตรมาทิม <laughs> อย่างกู
โอ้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  โอ้หลุดซ้ำ โอ้ยคักเนาะ
เก็บเอาเก็บเอา
ดึงมือหน่อยไหม
หอยยำเช้ามันยังบ่ทันได้อันนั้น
เออเก็บยังไม่เศร้าหอยมันยังอยู่ต่ำ
โยโยโย <laughs> วางเด้อหัวด่วนเด้อ อุ้ยอุ้ยหน่วยบักใหญ่เลย หน่วยน้อยหลายบ่ต้องเอา
เอาไปใหญ่ๆ ไป ไปก็
ไปทีละคน เดี๋ยว ไม้สิผ้า หัก อุ้ยอยู่อยู่อยู่ อืมอืมอืมชุบ
เอาอ้วน
หืม
ไปเผยเบิดละอ้วน เฮ้ย
จ้าเอาประมาณนั้นแหละ
เนาะน้อยๆบ่เนาะ
น้อยๆบ่เอา เอาแต่รุ่นนั้น น้อยๆหลายหลาย พามาเล่นน้ำตะเซาตะเซียวค่ะ
งาหอยนี่ โอ้นี่ อยู่ใต้ใบบัวตัวอ้วน โอ้ยหอย อืม
เอาน้องคือบ่เห็นหอย
โอ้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 ลึกไหมเนี่ยลึกไหมเนี่ย
น้อยน้อย น้อยน้อยหลายหอย อุ้ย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  แมนบอ ชุบ
บ่แม่นหอยโป้บ่ว่า
บ่หอยเชอรี่ โอ้ยพี่
มันคือแน่นเด้
โอ้ยพี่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 
เฮ้ย
อืมได้ตั้งสี่หน่วย หอยเชอรี่บ่เห็นบ่ไข่มัน
มันแน่นไหมแน่น
อืม
อืมอยู่น้ำใบบัว
อุ้ย
อ้วน
ฮะ
อยู่น้ำใบบัว อืมอ้วนบ้าง
เห็นบ่ฮะ
เนี่ย
ดูบักใหญ่
จุดมันอยู่ใต้ใบบัว
ผู้ผู้ข้างหน้าพอพอเห็นบ่เหลือง
เฮ้ย
ๆนะค่อยๆย่างไป ตรงเลย เห็นไป ไปอีก
เนี่ยโอ้คือเห็นไก่แท้
จะ มันเหลืองเนาะ
นี่หู
ปอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
โอ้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  อยากได้ อยากได้หน่วยก็จังหน่วยเมื่อกี้นี้นะ
เอาพอ อืม เออเออ หน่อยน้อย อุ้ยอุ้ยตกตกมือ พูนทางหน้าผม
เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเด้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 
เนี่ย หน่วยนี้บอก
นี่นี่นี่น้องอย่าคือน้องเห็นนี่ เอาปะ
โอ้โนโนโน ไป นี่เป็นบ่สองหน่วยนี่ได้บ่อ้วน
ได้ เป็นคู่เลย
อุ้ยสาม อุ้ยสี่
อุ้ย
ห้าพอ วันวันวันเร็วเร็วพี่เร็ว
เฮ้ย
เร็ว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 เดี๋ยว
ไปไป ขอเบิ่งหน่อย ไปไป อุ้ยข้างข้างล่างก็มีอุ้ยเดี๋ยวนะ
ข้างล่างก็มี อึบพี่ เอาหล่น
จับไว้ให้แน่ อืมตัวนั้นมันยังน้อยอยู่เออเออตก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 
น้อยเบาเด้อ นั่น
น้อยบ่
บ่น้อยไงอยู่
พอดีต้มติ
เดี๋ยววัน โอ้อยู่น้ำใบบัวพี่น้องเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
มันนี่บ่เอาเอาน้อยเดียว
ห่านตกซ้ำหน่วยนี่น้อง อุตส่าห์เห็น ไปทางใดแล้ววะ อือหือพี่พี่พี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะเพาะ เห็นปะเนี่ย
โอ้บักเอาเอา
เอาตกตกตก
ไปแล้ว
เราบอกไง
ได้แล้ว
มันเกาะอยู่นะอันนี้ ลึกไหมเนี่ย
เบิ่งดีนะ แล้ว
พี่พ่อลองง้างมาทางพี่
เจ้าของเจ๊เจ๊มานั่งพี่
ง้างเข้าไปนะอันนะนั่นน่ะนะอันเดี มันสิเกาะอยู่ในเครือไม้นี่ เครือหญ้านี่
ลงเลย
ใช่ ลูกบัวลงนี้แบบ <laughs> จุ่มเล่น
อืม
ต้องค่อยๆหยองย่างแหงไปได้นี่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 
เต็มเด้โอ้พี่
อุ้ย
เต็มเด้พี่น้อง
เอาน้อยข้างล่างน้อยบ่
น้อยบ่เอา
น้อยบ่ต้องเอา
ไปไว้
น้อยน้อยก็หลายหลาย อุ้ยพี่
ไปบ่
มันน้อย หลายแห้งหน่อย
หอยเขาบุด ย่างเบิ่งเด้อตกบวกเด้อ
ยังวะยานอยู่นี่ ยานตกบวก อุ้ยพี่ ป๊าดพี่ เบิ่งหอย
เออตัวใหญ่
เอ๊ะปลา เอาละไหมกิบเอา หาเปิดเอาใต้ใบบัว อุ้ยเบิ่งหอย
บ่เอาเนาะ
หอยหลายหลาย
อ้วนเอามาสองหน่วยนี่
ไป อืม
นี่นี่อ้วนอ้วน
กิบเอา ว้าว
นี่อยากได้รุ่นนี้ครับ โยโย่อย่ามัน
อุ้ ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เลิกเลิกเลิกอย่ามา เลิกเลิก
ได้บ่ ได้บ่ได้บ่
ไหน อย่ามาเด้อเลิก
เอาเรื่องนี้ก่อน ชุบ โอ้ยหวยตาย ปลา เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่
สองหน่วยสองหน่วย
น้องเบิ่งเนี่ย ใส่หน่วยที่สองเอาเอาให้มัน
เอออยู่กับมือละ เออนั่นดี
โอ้โอ้ นี่ อ๋อสิ
ใช่ไหมเนี่ยโอ้ตาย
ฟูฟูเท้า
ใช่
นี่นี่นี่ จ้า นั่นแหละนั่นแหละ ไปเดินนำหน้า
ใช่ไหม
ไปทางไหนอีกวะเนี่ย
เยอะได้เยอะ ไอ้ แม่นบ่นี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งเปลือกมันเต็มครับ อันหมูกูกเลย อืมมึงดูปุ่นอ่ะ
ว้าว
โอ้เดี๋ยววะ
ฮะ โอ้เพิ่นก็เห็น น้องก็เห็น หน่วยบักใหญ่เลยแม่นบ่นี่ เอ๊ะ บ้า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เหยียบไม้ฮะ
อืมเหยียบไม้จนหัก เห็นปะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่วยนี้ป๊าดเห็นบ่จ้าดำๆนี่ พี่น้องป๊าด โอ้โห
อีวัน โอ้เกี่ยว
เฮ้ย
นี่
เกี่ยว
หน่วยหนึ่งแม่นบ่
ไหน เฮ้ยเอาอยู่วะ
พี่หน่วยหนึ่ง
ไปปะได้ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยน้อยน้อย
บ่เอา ไว้ไว้เห็นไง โอ้ ดึงมือเนี่ยดึงมือเนี่ย ลมมันก็โอ้บกบกาบกา
น้ำใบนะ โมเมนต์ พี่พี่ไอ้ป้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยนี่
ทางนี้ยังไม่ได้ย่างมานี่ป้าป้าป้าหน่อยมึงไงมึงไงโอ้โห ป้า ส่งเลยนี่ เปิดเบิ่งเนาะอะไร ผู้หน่อยนึงน้องเห็น โอ้ได้ได้ได้ ทางนี้ยังบ่ได้ย่างมาดิ ตกไปนะ
โอ้โห ลมเด้อลมเด้อ
ลง
นี่
ลงไป
โอ้โห โอ้ย
เร็วๆ <laughs> อยู่ในสะพานด้วยนี่ โอ้ยน้อยๆมันน้อยเลย ตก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  ไอ้ โอ้ได้ตั้งเยอะโห
เบิ่งผมเสี่ยวหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง หลายเด้พี่น้อง
ข้างล่างผมก็ยาดอกมันสีบาดมือ
เนาะ ออมันสิบาทนี่เนาะ
อี หน่วยบุกหน่อยเลย ปะ ได้กับข้าว
<laughs>
เช้าแล้ว เอาเนาะจ้า
บ่ได้แนวหนึงบ่ได้แนวหนึงเก่าแนวหนึงนะครับ
เอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงกะจิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่